โค้ชอินโดนีเซียปล่อยประโยคเด็ดหลังถล่มไทยเข้ารอบชิงบอลอาเซียน สองพันยี่สิบสาม โค้ชอินโดนีเซียปล่อยประโยคเด็ดหลังถล่มไทยเข้ารอบชิงบอลอาเซียน สองพันยี่สิบสาม ต้องยอมรับว่ารูปเกมทีมชาติไทยเป็นรองอินโดนีเซียจริงๆหลังจากที่ฟุตบอลทีมชาติไทย เพิ่งจะพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติอินโดนีเซียในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองร้อยสาม รอบรองชนะเลิศ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทำให้ไทยต้องไปเล่นชิงอันดับสามส่วนอินโดนีเซีย คว้าตั๋วเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอกับเวียดนามในรอบชิง ในเกมนี้เริ่มเกมมา สิบ นาทีกลายเป็นอินโดนีเซียที่นำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ จากจังหวะยิงไกลของจิมเคลลี่ สโรเยอร์นาทีที่ ยี่สิบสาม อินโดนีเซียนำห่างจากลูกทุ่มไกลและเป็นมูฮัมหมัดเฟอรารี่ ที่โหม่งเข้าไปให้สกอร์ห่างเป็น สองถึงศูนย์ นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด จากลูกเตะมุมที่ธนิสรไพบูลย์กิจเจริญเปิดให้ชูคิดวรรณประภาวโหม่งเข้าไปให้ ไทยไล่มาเป็น หนึ่งถึงสอง ช่วงทดเจ็บอินโดนีเซียมาได้ประตูนำห่าง สามถึงหนึ่ง จากลูกครอสและเป็น แนวรับไทยที่สกัดพลาดเข้าประตูตัวเองและในช่วงครึ่งหลังทั้งสองทีมไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้สรุป ไทยแพ้อินโดนีเซีย หนึ่งถึงสาม อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจหลังจบเกมนี้ก็คือชินแตยองอดีตนักฟุตบอลชาวเกาหลีใต้ ที่ปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมของฟุตบอลทีมชาติอินโดนีเซียชื่นชมลูกทีมเล่นได้ดีในการเจอกับทีมชาติไทยพร้อมปล่อยวาทะเด็ดยกย่องเวียดนาม คู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในทัวร์นาเมนต์ เราเล่นได้ดีกับคู่แข่งในวันนี้ทีมชาติไทยผมต้องการชื่นชมนักเตะของผม อย่างไรก็ตามเราจะไม่เฉลิมฉลองมากเกินไปนักผมจะเตรียมความพร้อมสำหรับนัดชิงชนะเลิศที่จะพบกับเวียดนามทันที ผมคิดว่านัดชิงชนะเลิศกับเวียดนามจะเป็นเกมที่น่าสนใจมาก และจะเป็นแมตช์ที่ยากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้แต่ผมหวังว่าผมจะคว้าชัยชนะและคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะลงสนามในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รอบชิงชนะเลิศอันดับสามพบกับมาเลเซียที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาถ่ายทอดสดทางทรูสปอร์ต สอง ภาพจากฟุตบอลทีมชาติไทย